มีรถมาขายของขายอะไรดาด้า
โอ้ยเมืองเสือ มาแตงแม่ถุงละเศร้าบาท
ป๊อด
กินเบิดทั้งครอบครัวก็ไม่หมดเลยนะเนี่ย
ทำไมเยอะแท
ได้ได้หลายก้ว่าร้านค้าหมดแล้ว
จ้าเอ้า
นั่น
อันนี้ของข่อยเศร้าบาท
ถุงละสาวบาทนะฮะป๊อด
นี่ของข่อยเหมาแล้วถุงหนึ่งได้กระสอบหนึ่ง
ฮะ
<laughs>
ไปไปอ้อมไปพุ่น
เก้าก็เคยมาอยู่มันจะออกไปหันได้นะนี่
คุณตามาผิดซอย
เพิ่นไปคุ้นดินแต่เก้าอันผม
ไปไหม
มาพี่ฮะ
กลับอ้อมไปไหมเบี้ยคำใสกันสิซื้ออยู่
เออเดี๋ยวจะกลับมาทั้งพี่ละ บ่เคยเข้ามาอยู่เพิ่นคุ้นดินที่จริงมันก็ออกคุณได้นะ
ไป
เออจะกลับไปกลับไปทางหน้าก่อน
ไปไหม
แมนแมนแมน
ครับครับครับขอบคุณครับ
<laughs> ทางนี้ยังไม่เรียบร้อยไว้เรียบร้อยก่อน เข้าผิดซอยนะฮะ โอ้ถ่ายดอกกุหลาบได้สวยงามมากนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ช่วยนะการชมคลิปนะครับ จะได้ถอนทุนคืนไวๆนะครับผม นะอย่างที่บอกไปนะฮะนี่คือ โทรศัพท์นะเครื่องแรกในชีวิตนะฮะที่ แพงมาก <laughs> นะเป็นการลงทุนเพื่อทำ YouTube นะฮะให้ เอฟ ซี ได้เห็นภาพความสวยงามความคมชัดนะครับ นี่ก็ต้นไม้ที่ขนมาจากนะบางกะปินะฮะ ที่ทาง นะป้าชลจิตนะมอบให้มานะครับสารพัดสายพันธุ์เลยนะครับ นะวันนี้คงจะได้ลงนะลงปลูกเนาะนะฮะแล้วก็จัด นะในสวนนะรอบๆบางปู่นะคุณผู้ชมนะครับ นี่คุณตาก็เข้ามาถูกซอยแล้วนะครับ
คุณชายแปรอ้วนเถอะเนาะคุณชายนี่
ใส่แปรก็อ้วนนะอยู่ดีกินดี
คุณชายแปรอยู่ดีกินดี
แตงกวาเอามาจากที่ไหนคุณยาย
ห้วยน้ำเที่ยงเลยครับ
คุณยายปลูกเองที่ห้วยน้ำเที่ยงนะครับ
ห้วยน้ำเที่ยง
ขาย
ปลูกกับลูกกับหลานเนี่ยจ้า
แตง
อ๋อ
อืม
แล้วต้องรดน้ำไหมตอนตอนช่วงนี้นะฮะ
รถอยู่ขั้นฝนบ่ตก
อ๋อถ้าฝนไม่ตกก็ต้องรดอยู่เนาะ
ขั้นฝนตกก็บ่ได้รถจ้า
อืมอันนี้เอาไปตำน่าจะแซ่บลายเนาะตำแตงอ่ะ
ได้ขายแตงทุกวันเลย
ได้หลายเด้
อืมคุณผู้ชมดูนะฮะถุงละยี่สิบบาทนะฮะ
หลายก็ร้านค้าหมดแล้ว
ถุงละยี่สิบบาทเยอะใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
อืม ใหญ่มากเลยถุงละยี่สิบบาท
สาม ก่อนจะได้
บาทโอ้โห
ก่อนจะได้เก็บก็สามเดือนพุ่นเด้ครับ
เอาเหรอ
สามเดือนได้
อ๋อต้องปลูกสามเดือนนะถึงจะได้เก็บขายเนาะ
สามเดือนค่อยเก็บได้ค่อย
เราก็
สามเดือนค่อยเก็บมาขายได้
โอ้รอนานกว่าผักหลายชนิดเนาะ
อุดหนุนคุณยายนะคะแม่
สามเดือน
ใช่
ผักชนิดอื่นเนี่ยบางทีเดือนหนึ่ง
คำใสก็จะมาซื้อแตงแล้ว
เริ่มปลูกเริ่มปลูกก็
เดือนครึ่งนะครับ
แตงแตงแตง
สามเดือนปลูกเก็บเก็บขายได้
ลีกหน่อยลีกหน่อย
อืมอ่ะ
ผู้ใหญ่จะซื้อแตง
โอ้
โอ้แม่ค้ารายใหญ่จะซื้อแตง
ย ช่องใหญ่จะเหมานะครับ
ช่องใหญ่จะเหมา
โอ้โห
ดูเงินเต็มกระเป๋าเลยนะ
โอ้ย
อุ้ย
คุณลูกย้ายนั่งอยู่
ช่องใหญ่จะเหมาบ่ให้หลีกเนี่ย
ช่องใหญ่จะเมา
ล้วงตังยี่สิบบาท
ก็คนใหญ่คนแก่เขาจะซื้อเขาจะล้ม
จะทำเมนูอะไรครับ
เออ จะไปตำนะคะอ้าว
โอ
อืมเมนู
ยี่สิบ
้
ตำ
บาท
ตำ
แตง
ยี่สิบบาทนี่เอาตัวตรงๆหน่อยค่ะ
อืม
อ่ะตัวตรงๆ
เออนั่นแหละ อันนั้นมันโค้งไม่อยากได้
ไปที่บ้านเราเอาไหม
อ้าวทำไมเล็กแท้อันนี้
แตงอ่อนเขาครับ
อ่ะตัวนี้น่ะ
อ๋อได้แล้ว
ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้
แตงได้แล้วที่ร้าน
เออ ตัวบักใหญ่หัน
อืม
ตัวบักเอฟ
โอ้ยข่อยชอบอันใหญ่อันหลายเด้อ
โอ้โห ไหนหันมาหัน
อืม
อืม
มาหน่อย
ข่อยมีลูกหลาย
ก้มกับยำเลย
ไหนกล้องเขาอยู่ไหนเขาถ่ายอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ
โอ้ เอาก็ถ่ายอะไรนะ
โอ้เขาหันหน้าไปนู่น
ฮะ
อ๋อ
อ๋อเขาถ่ายกล้องหน้าเหรอ
เออ
ใช่
อ่ากล้อง
อืม
กล้องหน้านี่ค่ะนี่
หน้า
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
แตงนะคะ
อืม
วันนี้ต้อง ตำสู่เพื่อนเพื่อนกินแต่
แต่
ตำสู่
เออ ต้องประหยัดหน่อยนะคะ
ตามสู่
เอาครึ่งหนึ่งไว้ก็
อ๋อ
อืม
ตำตำตำเครื่องมวยนะ
ตามครึ่งหนึ่ง
อืม
ครึ่งหน่วย
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ตำสิบเอ็ดลูกเอาไว้ห้าลูกนะคะ
โอ
ต้อ้งตำให้มันเผ็ดเผ็ด มันจะได้ประหยัดหน่อยนะคะ
กินช้าๆเหรอ
อืม
เอฟ ซี
ค่ะ
เอาเผ็ดเผ็ดเลยนะคะ
โอเคเข้มๆเนาะ
วันนี้
จ้ะ
อืม
จะได้กินฝีมือป้าคำใส
จ้าไป ยาย
ไปเข้าไป
เลยนะคะตำแตงนะคะ
ซื้อมาแล้วเมื่อวานนี่ไปตลาด
มีพริกหรือยัง
ก็
พริกมีหรือยัง
พริกนะมีแล้วอุ้ยพริกนะซื้อมาครึ่งกิโล
อืม
ไม่เอาตรงนี้แหละเอาเก็บไว้เป็นพันมัน
อ๋อค่ะ
อืม
จะให้มันแดงแล้วก็ตากแห้งแล้วก็เอาไปหวานทั่วหมด
เออเอา
เดี๋ยวลุงก็ว่าอีกแหละเนาะ
เอายายไปแล้วยายไปแล้ว
ต้องหยอดเป็นที่เป็นทาง อ่าบ๊ายบายนะยายนะขายให้หมดนะยาย
ไปแล้ว จ้า
อ่าป้าคำใสก็จะเป็นยายแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าก็คิดว่าตัวเองสิบหกปีค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
เออ
พร้อมเมื่อไหร่ที่จะเป็นยายตอนนี้เขาเรียกป้าคำใสอยู่
อ่ะยังไม่เป็นค่ะ
ยังไม่พร้อมว่างั้น
ยังไม่พร้อม
อ๋อยังสาวยังสวยอยู่
ความสวยนี้เราต้องไม่ว่ากันนะคะ
อ่าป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 ่า
มันก็อ่ะไป ก็คลิปนี้ก็จบนะ
เดี๋ยวจะตามเมื่อไหร่เนี่ย จะได้
ตามวันนี้เดี๋ยวนี้แหละ
โอเคจะได้รอกิน
ก็อยากได้ค่ะอยาก
หยัง หยัง <laughs> จะบอกว่าหลัง หลังจากเราไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวมาสิบวันนะฮะวันนี้เราก็มาเปิดร้านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะ
หอมเลยนะคะหอมเลย
สองวันที่เราปิดเตาก่อนเดินทางไปกรุงเทพนะครับผมนะแล้วก็ไปกรุงเทพเจ็ดก็เป็นเก้าเนาะ
เวลาหิวข้าวนี่คิดถึง
แล้วก็กลับมาเมื่อวานวันแรกก็ยังไม่เปิดนะก็รวมทั้งสิ้น
คิดถึงท้ายบ้านเลยท้ายบ้าน
สิบวันเต็มๆนะฮะไม่ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ท้ายบ้าน ท้ายบ้านคะ
จ้า
จ้า โอ้เผ็ดเผ็ด
มันเผ็ด
โอ้โห เอฟ ซี ดูต้นนางรักสิ นะดูนะครับโตใหญ่ แต่ละต้นเนี่ยออกกิ่งออกก้านนะครับโอ้โห กินไม่ทันกันเลยทีเดียวเนาะนะครับ นะถ้า เป็นเมนูพวกน้ำยาขนมจีนหรือว่าแกงแกงแนวภาคอีสานนะเราจะได้กินอยู่นะได้ใช้อยู่ทุกวันนะ แต่ ไม่ค่อยได้กินนะนะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะฮะมันก็เลยโตเอาโตเอาบวกก็เจอฝนเข้าไปนะครับ ป๊าดดอกชบาสวยมาก โอ้โห กล้องพี่เสือนี่ถ่ายชัดมากเลยนะเนี่ยนะฮะ สมราคาเนี่ยนะครับ <laughs> ต้นขี้เหล็กก็โตแล้ว โอ้โห เนี่ยป้าเนี่ยเป็นคนชอบกินแกงขี้เหล็กมากนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมามันอาจจะมีนะตัวหนอนเนาะนะหนอนผีเสื้อนะมากินยอดบ้างนะครับ อ้าวนี่ไงกล้วยของลุงช่าง อ้าวดูนะครับ เอ๊ะทำไมมันลูกเล็กลงกว่าเดิมนะเนี่ยมันเป็นกอเดิมที่เคยออกลูกใหญ่ๆนะ อืมเป็นเพราะอะไรอ่ะ นี่ก็ใช่นะฮะโอ้ เป็นช่วงที่กล้วยออกมาหวีเยอะมากเลยนะครับ ออกลูกเนาะอืมนะออกลูกหลายเครือนะครับ นะสภาพอากาศวันนี้ก็คาดว่าฝนคงต้องตกอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ เมื่อวานก็ นะปรอยๆรินๆนะครับตลอดนะเกือบทั้งวันนะไม่มีแดดเลยเนาะนะครับ โอ้โห เค้กของมินน้อยนะฮะยังเหลือนะเนี่ย เดี๋ยวสงสัยเช้านี้ต้องกินเค้กก่อนกินข้าวแล้วหรือเปล่าเนาะ นี่นะฮะก้อนฝอยทองนะโอ้น่ากินมากเลยนะ อันนี้ก็ก้อนนี้ก็เป็นโอริโอนะ เอฟ ซี นะครับ เอานี้ก่อนแล้วกันนะฮะกินให้หมดก่อนนะพีโอนี่นะฮะ
ผักไหม
เด็กหญิงดาด้ากินเค้กไหมดาด้า มาดาด้ามากินเค้กมา อืม
ไม่มีแก๊สก็เดี๋ยวเอาไปทำที่บ้าน
กินไหมดาด้ามา
จ้าจ้ากินเค้กแต่เช้าเลยบอก
อืม
กินข้าวก่อน
ไม่ไม่ไม่ กินเค้กก่อน เอาอะไรไว้ โอเคนะฮะคลิปแรกของวันนี้ก็เป็นเมาะๆแม่ๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ติดด่านให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ